ฟามโล์สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการแทร์โพสต์ใน f a Facebook Fan Page รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการแชร์ค่ะและรูปนี้คือรูปหลังจากที่เราทำการแชร์เสร็จแล้วคำนี้งไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกแอดไลน์มาที่ฟงฟอลโล์ก่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ทักทายแอดมินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แจ้งว่าเราต้องการอะไรนะคะวันนี้ลูกค้าต้องการกดแชร์โพสต์ใน Facebook f a n นเ g e ค่คะแอดมินจะทำการบ่มยอดที่ต้องชำระให้เราคะ่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการชำระเงินได้เลยคะ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคะ่ะแอดมินทำงานเร็วมากๆเรวดเร็วทันใจจริงๆคะ่ะ หลังจากที่เราทําการแชร์เสร็จแล้วก็จะมียอดแชร์ทตามที่เราเห็นเลยค่ะและเรายังสามารถเลือกเป็นคนไทยหรือคนสังชาได้ด้วยนะคะเพียนแจ้งแอดมินได้เลยและมีรีวิวน่ารักค่ารักด้วยถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ฟังฟอลโลได้เลยค่ะ